เอาโล้นเอาโล้นกับพี่หนุ่มมาหนึ่งหนึ่งเทลกันใครจะชนะวะ
เออ
โอ้โห
โอ้สู้มันไม่ได้หรอก
เฮ้ยพี่แต่รถมันไม่เคยเล่นนะพี่พี่อยากจะชนะมันก็ได้
นะ
แต่ว่ามัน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 ตาไม่ดีพี่นะเอ้ยมันตามันตา
โลน มันไอ้นี่ไอ้โลนมันมัวติด หอย มันไม่ได้สนใจเกมมันกินเนื้อเรามันก็กินหอย
มัว
รออะไรพี่
มัวเลยงมหอย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มเล่นเล่นเทวนาแต่ผมเลี้ยงพี่เอง
หางมหอยผมกูไป
เออ เล่นไปเล่นมาลอริออนไอ้เหี้ยกูเริ่มอยากซื้อ skin แล้วไอ้สัส
เอ้ยโตโร่เขา buff มาใหม่นะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอ skin สวยๆก่อน
เขาโตโร่ buff มาใหม่แล้วก็
เห็นแล้วเห็นแล้วดูแล้วโคตรโกงไอ้
เอรันด
อ่ะพี่
สัส
อร์เอรันดอร์ก็ buff ลงกับตัวไหนไม่รู้ไอริหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่ะใครแม่งทักมาเนี่ยอะไรเนี่ย พี่จำหนูได้ไหมโอ้จำได้โป้ไป
จำเขาได้ไหมล่ะ
พี่จำหนูได้ไหม จำไม่ได้พอบอกจำไม่ได้ปุ๊บสาวสุดโชว์นมมาให้ดูเลยพี่จำได้หรือยัง
<laughs>
อ๋อจำได้น้อง
เฮียต้อมมึงเล่าให้เขาฟังหน่อยนะเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้แค่เล่ามีคลิปด้วยแค่นั้นเลย
เฮียหนี่ เอาเฮียต้อมแม่มึงตาย
ตั้มเผาเพื่อนเลยตั้ม กันแล้วตั้มมา
เรา
มันเหี้ยจริงนี่นา
โอ้โหฝ่ายตรงข้าม
กิโลขายแล้วเพื่อน โอ้ยต้นไม้เยโด
โอ้โห
อย่าอย่าไปอย่าไปหวั่นพี่พี่หนุ่ม
มึงแทงทีมเหรอไอ้เหี้ยกูแคปกันหน่อยดิไอ้เหี้ยตอนนี้กูแคปได้
เฮ้ยมันเล่นแท้งหมดเลย
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ทีมไปสัส
โอ วี
พี่เนี่ยพี่หนุ่มพี่เอางี้
เป็นเกียรติ เป็นเกียรติยิ่งนักที่กูเจอแทงทีมไอ้เหี้ย
ในในสถานการณ์ ใน ในในสถานการณ์ที่ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเจอแทงทั้งทีมอ่ะพี่พี่คิดว่าพี่จะรับมือยังไงพี่
โอ้ยืนฟัดเลย
อ๋อโอเคโอเค
ต้องไม่คิดอะไรมากแล้วครับ ขายยืนยิง skill โง่ๆไปก็ชนะแล้ว
ผมอยากรู้ว่าตอนที่พี่โดนสกัดสกัดต่อยหนึ่งหมัดกับ
ใช่ป่ะพี่ไหนไหนพี่เนี้ย
มาหลอกปาดหนึ่งที่จะยืนอยู่ได้แค่ไหน
อืม
ไปควยเลยเนี่ยโอ้โหมึงโง่นะมึงไม่รู้เลยเหรอ
เฮีย เฮีย ครับ ครับ
flicker ใส่กูเลยเหรอมีหน้ามีหน้า flicker ใส่กูเลยเหรอ flicker ใส่กูเลยเหรอได้กูจัดให้
โหมาหลอกมันเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
ไม่ได้
โอ้พี่มันแทงมันคงจะลดให้มั้งพี่
โอ้โหโดนเอาคาป้อมเลย
อ้าว
ดิเอาดิเอาดิกูอยากรู้เหมือนกันล่ะมึงจะไฟแบบไม่มีคลิปอ่ะ
ยูโด
ไอ้นางไอ้ป้อมเนี่ยสองหนึ่งไม่ส่งให้เลย
อ่าไงนี่นี่ขนาดผมผมไม่ได้เลี้ยงพี่หนุ่มนะเนี่ย ขนาดผมไม่ได้เลี้ยงนะเนี่ย นี่เนี่ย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 เรียบร้อยพี่กูตาย
โอ้โหกูเจองานหยาบอะไอ้เหี้ย
เอาเอาจริงๆอ่ะถ้าถ้าอุ้ยพี่หนุ่มมันบอกว่าหนุ่มน้ำอ่ะพี่ อ้อมเหรอ
นะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่บอกครับไม่บอกภาษาภาษา
มันว่าอะไรนะ
โอ้ยต้อมไม่
เป็นภาษา
ว่าอะไรนะ
ดูพี่เลยเอาคลิปอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่
ไม่
พี่
โอ้
เดียว
สามตัวไม่อีกเยอะด้วย
กำลังไปกำลังไป
แล้วเจอแท้งเนี่ยพี่พี่ออกของไม่ถูกเลยพี่ไม่เคยเจอแท้งทีมอย่างนี้มาก่อน กูจะออกของยังไงดีอ่ะ
หนุ่มพี่ออกจอกเกาะเลยพี่จอกเกาะเลย
โห
ไอ้เหี้ยกูออกบุออกทารอนเนี่ย ไอ้เหี้ย ตาแรกไม่งบันเทิงแล้วไอ้ห่าลาก
พี่อะไรพี่ฟาร์มฟาร์มหมดเลยพี่ตอนจังหวะนี้เราต้องฟาร์มก็
ต้นไม้มันไม่ยอมตีเขาเว้ย มันส่งติ๊กเกอร์ให้
ก็ส่งสติ๊กเกอร์กลับให้มันดิ
พี่หนุ่มพี่เอาเลยพี่ เอาเลยพี่ พี่หนุ่มโอ้โห เอาเอาจริงๆพี่เอาได้แหละใช่ป่ะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือแบบว่ามันมันอันติถูกไหมผมเชื่อพี่
เฮ้ยมันมามันมามันมา
โอ้
มา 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 มา
เนี่ยพี่หนุ่มกูโชว์ละ
ใจเย็นนะพวกเราใจเย็นนะพวกเรา
แม่งมาแปดตัวน่ะ กูโคตรแบบ
เจออะไรเนี่ย
คลิปเข้ากันแล้วกันล่ะ
เวลาทำยังไงนะให้บอนนี่มัน skill เร็วเร็วๆอ่ะเร็วๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ไปไปก่อนพี่พี่ไป
ก็ skill รัวๆเลยกด skill หนึ่ง skill สองติดติดๆกันน่ะรัวๆ
อ๋อ
ต้องหรอกมาหรอกกูรู้ว่ามึงพูดมึงไม่ต้องมึง
เจอระเบิด
ต้องหรอกไอ้เหี้ยกูเล่นมาก่อนพ่อมึงเกิดอีกมาหรอกอ่ะ
เฮ้ยมาหลอกอยู่บัฟแดง
มึงไม่ต้องมาจอบ
มาหลอกอยู่บัฟแดง
บัฟแดงมันจะเอาพี่
ปล่อยมันช่างหัวมัน
ไม่ ไม่ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เหอะจริงอย่าเอาแม่งเลย
มาเอาพี่ พี่เมื่อกี้เนี่ยแค่มันสะกิดนิ้วเดียวมันก็ตายแล้ว มันจะมาเอาพี่เมื่อกี้เนี่ย จากในป้อม
เที่ยวผม
ครับ
เที่ยวผมเกาะกลุ่มเลย
ครับ
โอ้มันก่อกลุ่มหมดเลยอะข้างล่างอะ
เอามันพี่เอามันพี่หนุ่มพี่หนุ่มเอามันพี่มันพี่เอามันพี่
โอ้โ
โคตรไกล
แม่งโดนไวจังวะ
ห
ยังไอ้สัตว์ ก็แค่แทงอ่ะอะไรอ่ะ
โคตรไกล
รวมเลยรวมเลยรวมเลย
แค่แทงอ่ะทำอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ตายมึงไม่ตาย
ต้นไม้ไปต้นไม้ไป
โอ้โหมึงเวอร์เกิน
เฮ้ยพี่หนุ่มกูโดน
มาดิมา
พี่หนุ่มกูโดน
มา
จะไปให้ยูช่วยยังไงล่ะ
โอ้โห
แล้ว
ก่อน้องต้อมก่อก่อต้อม
ไอ้นี่แหละไอ้เวรอะไรเนี่ย
เอ้ย
ก่อก่อ
ทั้งตบทั้งไถทั้งดึง
โอ้โหเยอะมาก
กิน
บับแดง
แต่ไปบวกมันมันตัวยืน
โอ้โห
แม
รอรอ่
กูนี่แทบไม่ได้ฟาร์มเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไม่ต้องนั่นหรอก
โอ้
ช่างมันเถอะ
ย มันมากลางหมดเลยช่วยด้วย
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
รอแต่แม่
โอ้ย
เป็นเฮียอะไร เอามันต้อมเอามัน
โอ้โห
ไอ้น้องต้อมโอ้โห
เอ้ยพี่หนุ่มเอาเลยพี่หนุ่มเอาเลยพี่หนุ่มเอาป้อมเลยพี่หนุ่มเอาป้อมเลย
พี่หนุ่มเอามันพี่ป้อมเลยพี่ผมเชื่อว่าพี่ทำได้หนมนะพี่พี่ต้องพูดหนมนะเลยพี่
พี่พี่เอาป้อมเลย มันอยู่มันอยู่บัฟฟาร์มจะตายหมดแล้ว
นะ หนมนะพี่หนมนะ
มันไปแล้วมันไปแล้วพี่ถอยเลยพี่ถอยเลย มันไปแล้ว
โอ้ยไอ้เฮีย มึงไม่ยอมตายกันเลยอ่ะโอ้ย
แม่
กำลังไปกำลังไป เร็วเร็วรวมรวม
อ้า
ไปต้อม
อ้า ต้อม เลือดโย
แจ๋วพี่หนุ่มไปเลยพี่หนุ่มไปพี่หนุ่มไป
แข็งมาก นักใช่ไหมมึงแข็งมากนักใช่ไหม
พี่หนุ่ม
ไม่เยอะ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  โอ้ยไป
ไหวแล้ว ไปแล้วกูทิ้งพี่หนุ่มแล้ว
ครูดาวหมดเลยนะพี่พี่อยู่หลังๆหน่อย
แข็งมากนักใช่ไหมแข็งมากนักใช่ไหมมาลองแข็งมากนักใช่ไหมแข็งมากนักใช่ไหมพวกมึงอ่ะ
รอนอ่ะพี่ตาตาเนี้ยเกาะ กับทารอนเนี่ยจำเป็นมากเลยพี่ต้องมี ต้องออกโกนี่เนี่ย
จะบ้า
เมจต้องออกด้วยโกนี่อ่ะ
เอาโกนี่ใช่ไหมเขายังไม่มีเงินเลยตอนเนี้ย
เออ
ตัดเลือดด้วยตัดเลือดอโกนี่อ่ะ
รอแป๊บ
เฮ้ยเฮียมึงเอากูหน่อยเปล่าไอ้สัส
มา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 เถอะมาเถอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่จับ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 แล้ว
แข็งมากนะใช่ไหมพวกมึงแข็งเหรอแข็งเหรอไอสัตว์แข็งเหรอ
พี่พี่ยิงพี่ยิง
เหรอแทงเหรอแทงเหรอแทงเหรอ
ยิงยิงยิงแจ๋ว
เหรอ ตายยากใช่ไหม
แจ๋วหนูอีกสี่วิมีล็อกขาสี่วิสาม้วิ
โอ ยเยี่ยมาหลอกไอ้สัตว์โอ้โหแม่ง
คือเป็นข้างใช่ไหม
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
คือเป็นข้างใช่ไหมแทงเหรอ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 
ล็อกแล้วล็อกแล้ว ล็อกแล้วเร็ว
แทงเหรอไอ้สัตว์แทงเหรอ
ไปไปไป
แทงเหรอ ปืนโง่ให้กูยิงนี่
เอ้ยคีมาแล้วคีมาแล้ว
เป็นไงพี่เป็นไงโซโล่เป็นไงพี่ support support เป็นไงพี่
ได้อยู่
คีมาแล้วคีมาแล้วคีมาแล้ว
นั่นแหละเปิดอย่างสวยอ่ะ เงาปะล่ะ
กูสงสารเลยย้อนกู สงสารเลยย้อนเลยย้อนไม่ได้ป่าว่ะ โดนเวททิพหาย
นี่ตายเลยอ่ะ
แต่ตัวแม่ง พ่อคนแม่ โอ้ยืนให้กันเป็นทาสไอ้เหี้ย จะเอามาทำอะไรนั่นน่ะจะมาโชว์เก๋าอ่ะ
ไงพี่พี่พี่มันจะเอาคืนพี่มันเอาคืนมันจะเอาคืนพี่มันจะเอาคืน
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะพี่แจ๋ว หนูกดให้หนูมีล็อกมีล็อกขามีล็อกขา สามวิสามวิสองวิมีล็อกขา โอ้ยไม่ทันแล้ว สองวิสองวิพี่มีล็อกขา
ตายอ่ะ
อืมอืม ได้พวกมึงอยากเล่นกับกู อยากเล่นกับกู
รอของ
เล่นกับกูเหรอพวกมึงอยากเล่นกับกูเหรอ
ไหวป้าไหวป้าต้อม
อาตัน อืมเอาให้ได้ถ้าเอาไม่ได้ก็ถอยเพื่อน ดีลิงเดี๋ยวสู้ลิง
พี่หมดพี่หมด ถอยก่อนถอยก่อนต้อม
เอามันต้อมต้อมต้อมมาต้อม
ยิงยิงยิงพี่ยิง แจ๋ว
แอร์เจอควายทุบอุ้ย
หนูมีแล้วขา
โอ้โห ไม่โดดกระทืบกูสองตัว
หนูกลับบ้านก่อนนะหนูกลับบ้านก่อนนะ
โดดกระทืบกูสองตัวโดดกระทืบกูสองตัว
เดี๋ยวหนูเคลียร์คลิป
แล้วไง
แหละ
บนให้หนูเคลียร์คลิปบนให้
โดดกระทืบกูทีเดียวสองตัวทั้งอาดูยินทั้งมาหลอกเข้าทีเดียว
อุ้ย ต้อมต้อม
เขาดักได้เนี่ยจริง
ถอย
โอเคไปดักที่ไปดักไปดัก
เอามึงมันจะเอามึง
ไปเติมไปเติมไปเติมพี่ไปเติมอยู่
เอามันจะเอามึง กูถอยให้แล้ววางแล้ว ช่วยได้แค่นี้แหละต้อม
แจ๋วไปเอา dark เปล่า
เป็นไง
dark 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 dark
พอ
เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางให้อุ้ย
นะพี่ทำล่างนะ
พี่ต้นไม้ต้นไม้
ล่างรู้สึกว่าจะเยอะ
พี่พี่ตัวตีดาร์กเลยนะพี่พี่ไปอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยอย่าพี่
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ขึ้นมาด่วนเลยพี่
ตัวตัว
ใจเย็น
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อาวัต
ถอยดิรู้ว่ามาลาก็ถอย
ด้วย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
อ่า
มีล็อกขามีล็อกขาล็อกแล้ว ล็อกแล้วพี่ยิงพี่ยิง
เดี๋ยวพี่ผมเพิ่มให้พี่
พี่พี่มาตามหนูพี่มานี่พี่มานี่ พี่มาคอยยิงฟรีพี่ หนูมีล็อก
ไม่
สวยให้แล้ว
ขา
ไม่คุยกับใครคุยกับป้อม
สวยให้แล้วสวยให้แล้ว สวยสวยแล้วสวยแล้ว
มามามาพี่มีครบพี่มีครบ
มีเพื่อนมีเลือดพี่มีมีเลือดพร้อมมีเลือดพร้อม
เมียกูนี่อยากรู้เรื่องบอกเลย
ไปไปไปเร็ว
เลือดพี่มีเลือด มีเลือดให้นะมีเลือดให้นะ
โอเค พี่มีล็อกขาพี่มีล็อกขาอยู่แต่อันตีสิบแปดวิอุ้ยมันเยอะอะ
ขอเพิ่มเลือดไป
เยอะก็ถอยมาดิเยอะก็ถอยมาดิ
พี่เติมหน่อยได้ไหมคะพี่พี่มายิงฟรีได้ไหมคะพี่พี่พี่ต้องมายิงฟรี
ได้ ได้
พี่ยิงยิงยิง
ได้ได้ทำไมจะไม่ได้
โอ้ดูมันป่าดิ
โอ้โหหนูไม่ไหวอะ พี่พี่ทางนี้พี่ทางนี้สกัดพี่สกัดพี่เอาสกัด
พี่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 
โอ้โห
ถอยดีกว่าพี่ถอยดีกว่าพี่ถอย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 
จัด
โอ้ยหนูไม่ไหวหนูไม่ไหว
ถอย
หนูไม่ไหว
พี่ถ้าผมไปผมตายได้
ก็เอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันเดี๋ยวหนูบอกให้เดี๋ยวหนูล็อกให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไร
แล้ว
มีอะไร ของโก
ไปกัน้ ไปกันคลิปก็พอแล้วนั่นน่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยคีปอะให้ป่าไปกันเถอะพี่พี่มายิงฟรีเดี๋ยวหนูล็อกให้
พอเยอะก็ไม่ได้นะเว้ยมีแต่ตัวโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะ
พี่อยู่ข้างหลังเลย เฮ้ยมันมามันมาบ้าฟ้าพี่ไปเร็ว หนูกำลังไป
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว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 
ตายตาย
พี่เข้าไปพี่
ไอ้เฮียตายพี่ยอม เพิ่มเลยให้อยู่พี่ยอมพี่
สวย นี่แหละ
อ๋อ
ว่าไงอ่ะ หมดแล้วไง
ไปไปไปจบได้จบเลยนะ
หมดแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แข็งหมดแล้วไง
พี่พี่ทิ้งไปเลยทิ้งเลนอื่นไปเลยพี่ทิ้งเลนอื่นไปเลยมามา
เฮ้ยพี่พี่พี่เติมเติมปากเติมปาก
มันไกลมันไกล เอากลางเอากลางไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอานู่น โอ้ คลิปมาแล้วพี่พี่หนุ่มป้อมเลย โตโร่เข้าแล้วโตโร่เข้าแล้ว
ให้พี่เพิ่มเลือดให้อยู่พี่ เออ เสยพี่เสยเสยแล้วพี่เสยแล้วพี่ผมเสยแล้วพี่
ตีป้อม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 พี่หนุ่มพี่หนุ่มเล็งป้อมอย่างเดียว
ตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียวพี่ ตีป้อมอย่างเดียว
พี่หนุ่มเล็งป้อมอย่างเดียวเท่านั้น เล็งป้อมอย่างเดียวเท่านั้นพี่ยิงป้อม
พี่ไปตีป้อมอ่ะเมื่อกี้
โอ้ย เราจะไม่รอดอ่ะตีป้อมอย่างเดียวเลยพี่มันมีปุ่มมันมีปุ่มไหมเนี่ยปุ่มตีป้อมอ่ะ
อืม
โอ้
ประมาณมันก่อน
ไม่ได้ มันเล่นด
พี่ชอบประมาทอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะแพ้อีก
ี ไม่ได้ไม่ได้เอาป้อมเลยทิ้งทิ้งเล่นอื่นไปเลย
ไม่จริงเหรอ ไอ้ โอ้มึงเป็นเฮียอะไรสัตว์กูยังไม่นี่เฉยเฮียดูสกอร์ด้วยไอ้สัตว์เล่นอย่างกากมึงอะ
มัน
มันพลิกเอาดาก็จบเลยนะพี่รู้เรื่องนะ
โอ้มันแท้งจะตาย ไม่ไหวนะเราสู้มันไม่ได้ถ้ามันมารวมกันน่ะ
กูว่า
โอ้โหช็อต
ใครก็ได้พี่เดี๋ยวผมเอาผมมาละ
กลางกลางกลาง กลาง
มึงเฮียอะไรมึงยาวใช่ปะไอ้สัตว์เฮียอะไร
ช็อตเดียวรู้เรื่องเลยนะน่ะ
เฮียอะไรมันเฮียอะไร
เฮ้ยไปเติมหน่อยไปเติมหน่อยเพื่อน มากลางได้ไหมมากลางได้ไหมมากลางได้ไหม
มันพี่ มัน
มามาขอกลางหน่อย
มาแล้วโยโย
มาดิพี่มาเลยมากันให้หมดเลยเร็ว ไปไป จบได้จบเลยนะ
จบได้จบพี่จบได้จบ
หนูไม่เอาแล้วหนูไม่รอเลยทั้งนั้นแล้ว
มี มีแค่เอ็นอิฟเน็ตอ่ะ จบได้
พี่หนุ่มจบแล้วนะพี่
ยิงมันยิงมัน
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ยิงมันเออ
พี่ยิงแต่ป้อมอย่างเดียวเลยนะคะหนูมีล็อกขา
มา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 
ยิงป้อมเลยยิงป้อมพี่พี่ยิงป้อม
ป้อมยิงป้อม
มาเล็งหนู
มันผลักคลิปออกพี่มันผลักคลิปออกถอยมาก่อนพี่มัน
เอ้ยพี่พี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อนพี่ไม่มีใครแทงป้อมให้พี่หนุ่มเลย
มันผลักคลิปออก เออ โอ้
โอ้โห
โอ้ย
คลิปมาแล้วคลิปมาแล้วเล็งป้อมเล็งป้อมป้อม
มันไม่มีคลิปพี่
อุ้ยจะบ้า
เฮ้ย โอ้
ป้อมอย่างเดียว เราแพ้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใคร
มันคิดว่ามัน
เมื่อกี้มันด่าพี่หนุ่ม
แล้วบอกมันคิดว่ามันชนะ
ไอ้เด็กเหี้ย
คิดว่ามันชนะ
หรอมันด่าเลย
ไอ้เหี้ยมันด่า ไอ้เหี้ยมันบอกว่าพี่หนุ่มตายอย่างโง่ไอ้เหี้ยไม่ยอมออกมากูด่าแม่งด้วย
หรอ
ตายอย่างโง่แต่ชนะไอ้กายอย่างโง่
บอกมันด้วยพิมพ์ไปบอกมันด้วย มันน่ะนำแนม
มันผลัก มันผลักคีปออกไงแล้วแล้วพอคีปไม่มีอ่ะพี่ไม่สามารถตีป้อมได้
รู้ พี่รู้พี่ทำให้มันหมั่นไส้เฉยๆอะ